สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกคีมล็อกไว้ใช้ในบ้าน ว่าควรจะเลือกซื้อขนาดเท่าไหร่ เลือกปากโค้งหรือปากตรงดี คือปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเข้าไปในห้างที่เขาขายพวกเครื่องมือช่างเนี่ย คีมล็อกเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่หลายๆบ้านเลือกไว้ใช้ เพราะว่าเป็นคีมที่สารพัดประโยชน์ ใช้จับแผ่นงาน ใช้จับชิ้นเหล็ก ใช้จับของร้อนๆ ใช้ในการขันน็อตเวลาที่เราไม่มีเครื่องมือในการขัน ใช้ซ่อมแซมในห้องน้ำก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าสุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกบ้านมักจะต้องมีคีมล็อกไว้ในบ้านหนึ่งตัว หลักข้อแรกในการเลือกคีมล็อกคุณเลือกขนาดเท่าไหร่ ปัจจุบันเนี่ยคีมล็อกมีอยู่ขนาด เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้มันขนาดแตกต่างกันงั้นเลย ถามว่า เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยเขาเอามาจากตรงไหน เอามาจากขนาดตั้งแต่ ปากคีมยันท้ายคีมครับนะครับ อย่างผมมีในมือเนี่ย เบอร์แปดกับอีกตัวหนึ่งเบอร์สิบแต่ละขนาด เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย มันก็จะมีความแตกต่างกัน ที่ปากมันอ้าได้มากน้อยขนาดไหน เวลาที่เรา ถ่างมันสุด อันนี้ก่อนที่จะไปเลือกคีมล็อก เดี๋ยวเรามา พูดถึงกลไกการทำงานของคีมล็อก คือคีมล็อกเนี่ยลักษณะการทำงานเอาไว้ใช้สำหรับการล็อกชิ้นงาน หมายความว่าถ้าเกิดเราต้องการจะล็อกชิ้นงานเนี่ยเราก็คลายตัว สเกลเพื่อให้มันพอดีกับตัวชิ้นงาน เราก็ล็อกปิดอย่างนี้ นี่คือหลักการทำงานมันคีมล็อกเนี่ยเวลามันทำงานจับชิ้นงานเนี่ยอย่างแรกที่ต้องระวังคือชิ้นงาน ถ้าเกิดมันไม่แข็งพอก็มักจะถูก ปากคีมทำลายได้อาจจะต้องใช้ผ้าใช้อะไรไปรองก็แล้วแต่ อย่างที่สองเนื่องจากไอ้ตัวคีมล็อกเนี่ยมันออกแบบมาให้มีความแข็งแรงเนี่ยวิธีการทดลองเนี่ยนะครับ ปกติเราทดลองคีมล็อกเนี่ยเราจะต้องเอาคีมล็อกนี้ไปล็อกกับตัวโลหะจะเป็นแท่งกลมๆ เดี๋ยวเรามารู้จักลักษณะการทำงานของคีมล็อกกันก่อนคีมล็อกเนี่ยลักษณะคือใช้ในการล็อกชิ้นงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกที่ต้องระวังก็คือ ตัวชิ้นงานที่ถูกล็อกเนี่ยมันอาจจะถูกฟันของคีมเนี่ย ทำลายเลยก็ได้ เนื่องจากฟันมันคมแล้วมันแข็ง ถ้าเกิดไปใช้พวกท่อ พี วี ซี ไปใช้พวกหัวน็อตที่ชุบโครเมียมสวยๆ เจอคีมเนี่ยเป็นรอยแน่นอนเลย เพราะนั้นต้องระวัง แต่คีมล็อกมันก็ออกแบบมาให้ทำงานแบบนะครับ คือทำงานในการล็อก คีมล็อกที่ดีคือต้องล็อกแล้วอยู่ ไม่ใช่ล็อกแล้วไม่อยู่ คือล็อกยังไงให้อยู่ มันต้องมีปากที่แข็งแรงมากเลย ตัวปากเนี่ยนะครับ แล้วกลไกการล็อกก็จะต้องแข็งแรงมากๆ หมายความว่าในการทดสอบจริงเนี่ยเราเคยทดสอบกันโดยการที่ใช้แป๊บที่เป็นโลหะเนี่ยยึดแน่นๆ แล้วเราเอาคีมล็อกไปล็อกมัน แล้วเราขึ้นไปเหยียบบนเนี้ย มันจะต้องไม่คลายปากนะ ต้องอยู่ได้ อันนี้คือคีมล็อกจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้งานเสร็จเราก็ปลดล็อกออกมา ปลดล็อกออกมา ตรงนี้แหละที่เราจะมาพิจารณาในคุณสมบัติของคีมล็อกที่จะเลือกไว้ประจำบ้าน อย่างแรกที่ผมบอกขนาดเบอร์ เจ็ด แปด เก้า ในบ้านเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรามีเลือกได้แค่ตัวเดียวนะ ผมแนะนำเบอร์สิบ สิบนิ้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดังๆไว้กิฟหรือยี่ห้อทั่วๆไปปั๊มกิมโซโลโซเล็ก หรือถ้าเกิดใครซื้อญี่ปุ่นมือสองไอโก เอ็ม ซี ซี ได้เหมือนกัน อย่างในมือผมนี่เป็นของญี่ปุ่นมือสองของไอโกมีทั้งปากตรงแล้วก็ปากโค้ง คราวนี้ปากตรงกับปากโค้งแตกต่างกันยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูครับกรณีปากตรงเนี่ยมันเหมาะสำหรับการใช้งานในการจับคีบวัสดุที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยม เอ๊ะยังไงรูปทรงสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่เป็นแท่งไม้ที่ผมสมมุติว่ามันเป็นแท่งเหล็กแล้วกันเมื่อวันนี้ผมไม่มีเหล็กเหลี่ยมๆอยู่ในมือ เลยขอแท่งไม้แทนนะครับ นี่ เวลาเราล็อกวัสดุที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย ปากตรงได้เปรียบมาก มันจะล็อกได้ดีมากเลย ในทางกลับกันถ้าเราลองไปใช้ตัวปากโค้งมาล็อกอ่าเดี๋ยวดูที่เป็นยังไง ล็อกได้เหมือนกัน แต่จะเห็นว่ามีช่องว่างของตัวฟัน แทนที่จำนวนฟันจะจับวัสดุได้มาก มันก็กลายเป็นจับได้แค่บางฟัน ซึ่งบางทีถ้าวัสดุนั้นมันมีความแข็งมากๆเนี่ย พอจับได้ไม่เต็มที่เนี่ย แรงกดมันก็น้อยลง มันก็ทำงานยาก คราวนี้เรามาดูตัวหัวน็อต ไม่ว่าจะเป็นน็อตมอเตอร์ไซค์น็อตหกเหลี่ยมในอ่างล้างหน้า ระบบน้ำประปาหัวก๊อกบ้าง มาดูที่ว่าคีมที่ปากตรงจะเป็นยังไงบ้าง คีมปากตรงก็จะทรงประมาณว่าต่อให้จับมุมยังไง ส่วนที่จับได้ได้มากสุดนะ บางทีไม่เกินสองมุมอ่ะ แล้วมุมกว่าๆเพราะอีกมุมนึงมันก็ไม่เต็มนะครับ เราจับเนี่ยนะนะจับก็จับได้ แต่มันจะไม่เต็มอ่ะ จับได้ด้านหนึ่งด้านกับหนึ่งมุม เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวปากตรง นี้มาดูปากโค้งบ้างว่าถ้าเจอพวกนี้เป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ มันจับได้ อย่างน้อย สองมุมต้องมี หรือว่า หนึ่งด้านกับหนึ่งมุม นี่ครับ เต็มๆเลย เพราะฉะนั้นจากที่ผมสาธิตการใช้งานไปเนี่ย ก็คงจะพอเห็นแล้วว่าคีมล็อกปากโค้งกับปากตรงเนี่ย ข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันตรงไหน อันนี้ในประสบการณ์การใช้งานจริงเนี่ย ช่างหลายคนก็สามารถที่จะใช้คีมล็อกปากตรงเนี่ย ในการถอดหัวน็อตในการทำงานได้สารพัดเหมือนกัน แต่ หลายๆคนก็ ใช้ปากโค้ง ส่วนตัวผมเองนะถ้าเกิดเราเลือกใช้ในบ้านแล้วเรายังไม่เคยมีตัวคีมล็อกเลยเนี่ย ผมแนะนำปากโค้งครับเพราะว่าอุปกรณ์ในบ้านเราการซ่อมแซมพวกเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆโดยส่วนใหญ่อะผมจะยุ่งเกี่ยวกับน็อตซะมากแล้วน็อตมันก็เป็นหกเหลี่ยม ไม่ค่อยจะใช้ตัวปากตรงเท่าไหร่ ครับคลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นไอเดียในการเลือกซื้อคีมล็อกไว้ใช้งานในบ้านได้นะครับขอให้เลือกซื้อเครื่องมือช่างที่เหมาะสมมีคุณภาพและมีความสุขกับการซ่อมแซมบำรุงรักษาบ้านขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ